อันนี้ปอเปี๊ยะไส้
ปอเปี๊ยะขนมวุ้นเส้น อีไปส่งลาดพร้าวยังไม่มา เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วเข้าใจป่ะแก่แล้วไม่ไหวว่ะ เจปีหนึ่งจะขายครั้งหนึ่งประมาณ13วัน12วัน ยุคใหม่ก็ทำอะไรเราไม่รู้มันไม่อร่อยอ่ะมาใส่พวกแป้งพวกโปรตีนมาขอบอกคำเดียวว่ามาไม่ขึ้นราคา เพราะว่าทำไมอ่ะเราคิดถึงคนกินอ่ะเนาะถามว่ากำไรเยอะไหมไม่เยอะแต่ขายโอเคมีความสุขมาก ขณะคนขายกินเจเก่งเก่งกินทั้งวัน มันอร่อยอ่ะครับ อิ่วกล้วยค่ะ กี่ใบจ้ะ
เอา ไส้เผือกสอง
225ไงเหมือนเดิม ค่ะค่ะ เพราะที่นี่ยังไม่ขึ้นราคานะบอกตัวเองถามว่าแพงไหมของช่างมัน เราพออยู่ได้ พี่ไปเอาหน่อไม้ให้แม่หน่อยลูกให้ใครแม่ให้พี่เอาหน่อไม้ให้หม่าม้าหน่อยด่วน22523
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะ
ได้ เฮียปอเปี๊ยะนี่ไม่กินหรอปอเปี๊ยะว่าทำเองนะ เอาสักกล่องไหม
ไม่ชอบกิน
ปอเปี๊ยะว่าทำอร่อยหรือกินแบบแม่แล้วก็เซ็งไง
อ่ะมาเอาเลยเอ๊ะบ้าบ้าอะไร
หน่อไม้สองใช่ไหมเมื่อกี้
หน่อไม้สองถั่วเค็มสาม
ต่อเค็ม
ทั้งหมด10 ลูกอ่ะ10 ไส้อ่ะ
မတော်လည်းမကောက်တော့လေ
อ๋อเหรอ
တိုက်တယ်ဆန်းရအောင်လေဒီချင်းနဲ့
ก็
တမရဘူး
คือพรุ่งนี้วันนี้มาเอาใช่ไหม
တို့ကဟို မှာတက်စားတထုပ်ကျော်တော့လိုက်
มีอะไรมั่งล่ะ
ရတယ်ရတယ်လေအဲ့လိုပဲလေဟုတ်တော့လာတော့လာ
มาหรือยังมาหรือยัง
ဒီပါယူ အဲ့ဒါ
เดี๋ยว
สาม แล้วก็มีอย่างละสอง
ก็นี่แค่สองเอง เมื่อกี้ลูกค้าก็สั่งเราเข้าใจแล้วแค่เนี้ย
ทั้งหมด10 ลูกอ่ะ
เดี๋ยว
สาม
พี่ใส่ของไปก่อน
အေးပင်မတူပါဒီမှာဆန်းရအောင် လမ်းလမ်းဖွင့်လို့ကြလား
ฮัลโหล
အေးပါ
ค่ะ จะเอาก็จะมาเอากี่โมง
ပြောသွားလားမ
225
ဒီရလည်းဘာပြောတော့
เฮีย345ค่ะ
မမကြတော့
อิ่วก้วยมีไส้อะไรบ้างครับ
อิ๋วก็มีกะหล่ำปี กะหล่ำปี หน่อไม้เผือกถั่วมะพร้าวถั่วเค็มพูดถึงตอนนี้นะ ผักสองหน่อไม้หนึ่ง110 บาท210 บาทจ้ะ105 บาทจ้า ขอบคุณจ้าใส่เผือก ปอเปี๊ยะไหมคะปอเปี๊ยะก็อร่อย130เหมือนเดิม ขายราคาเก่าไม่ได้ขึ้นราคา พออยู่ได้พออยู่ได้ปอเปี๊ยะกล่องละ100อร่อยมากเขาทำเอง เพราะว่าคนกินเจเยอะขนาดวันแรกคนยังสั่งไปร้อยร้อยลูกเลยเจ้าหนึ่งเขาสั่งไปไหว้ไงไปไหว้ลงเจ แล้วก็ส่งไลน์กลับมาอร่อยเหมือนเดิมเราก็ดีใจเลยใช่ไหมเออไม่ที่นี่ทำแบบสูตรโบราณ จะไม่ทำสูตรแบบสมัยใหม่มันไม่อร่อย ทำแบบ original อร่อยกว่า ใส่เต้าหู้เห็ดหอมฟองเต้าหู้ก็ทอดเองแล้วสำคัญที่ปัจจัยน้ำมัน ต้องใส่ใจแล้วทุกอย่างต้องทำให้แบบ คิดถึงคนกินอ่ะไอ้เรื่องเงินไม่ต้องคิดถึง ถามว่ากำไรเยอะไหมไม่เยอะสำหรับที่นี่นะแต่ขายแล้วมีความสุข